โอเคตอนนี้นะคะ เราได้ถึงตลาดแล้วเรียบร้อย
ตลาดกลางอยุธยา
ตลาดกลางอยุธยานั่นเองนะคะทุกคน
เขาบอกว่าเป็น ที่เป็นตลาดที่เขาให้มารวมอุ้ยมีของฝากของอะไรเต็มเลยมีน้ำพริก
เฮ้ยโรตีสายไหมอยากกินอ่ะ
โรตีสายไหม น้ำตาลสดสละลอยแก้วสายไหมผลไม้ต่างๆเยอะเลย
นี่มาดูโซนนี้ก่อนคุณแม่เป็นโซนอาหาร
ใช่แล้วเขาบอกเดินเข้าไปตรงนี้จะมีร้านชื่อว่าป๋าหามาจริงๆมัน
กุ้งเพื่อนแพรว
ระวังรถหลังนะคะ มันมีร้านกุ้งเยอะเลยซึ่งเพื่อนน้องพิมพ์ที่เป็นคนอยุธยาบอกว่าอร่อยเหมือนกันทุกร้านใช่ไหม
กุ้งที่นี่อร่อยทุกร้านค่ะ
แต่ว่าป้าก็หามาชื่อร้านฟาร์มกุ้งทองใช่ไหม
เราไม่รู้หรอกเราก็ตามคนมาสักคนหนึ่งอ่ะไม่รู้อ่ะที่ไหนก็ได้นะจริงๆแล้ว
อารมณ์ชูดปูมาสดหอยแมงภู่
หอยแมงภู่ 120ปูม้าสด700
โถ
Oh my god
มีขนมไทยด้วยนะคะปลาช่อนเผาเกลือ
ปลาช่อนเผาเกลือมันแก้วคืออะไรอ่ะ
มันแก้วคืออะไรอ่ะกุ้งมีหัวมันอย่างนี้เหรอนี่ไงกุ้งน็อก
กุ้งน็อต
ไม่ใช่น็อตลูกกุ้งน็อก
อ๋อ
น้องก็คือนกน้ำเย็นมาลูกให้มันตาย
หอยแครงปลาหมึกกระดองปลาหมึกศอกปลาหมึกไข่
ปลาหมึกกระดอง อุ้ยหมึกน่ากินน่ะ
หอยนางรมปูม้าแกะหอยหวานปลาช่อนปลาทับทิมห่อหมก
ห่อหมกกะทิสดใบยอ
อ๋อรู้แล้วมันแก้วก็คือหัวมันกุ้งอ่ะคุณแม่
เหรอ
ที่มันทำไมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกมันแก้ว
ที่มันมันใช่ไหมอันนี้ชื่อร้านโชคอำนวย แต่สาขา2
ไม่งั้นเลยไปร้านตรงนู้นอ่ะฟาร์มกุ้งทอง
นู่นไงความกุ้งทองคือมีคนหนึ่งรีวิวแล้วก็เลยตามเข้ามาแค่นั้นแหละ
แต่ทุกร้านหน้าตาเหมือนกันหมดนะ
ง่ายๆเลย ใช่ไม่รู้จะเอาร้านไหนก็ต้องสุ่มมาซะร้าน
นี่เลยนี่เลยไหม
ไอ้ ราคานี่คือต่ออะไรอะป้า 1,500 1,200อะ
ต่อโล
แล้วโลนึงมันจะประมาณกี่ตัวเธอว่าอยากใหญ่ๆแบบเนี้ย
ถ้าไซส์นี้น่าจะโลละ2 ตัวมั้ง
หรอ
น้องนี่จับขึ้นมาดูได้ไหมครับ ได้ เนี่ยดูดิคุณแม่ตัวเท่านี้
ตัวใหญ่มากนี่เทียบกับมือ เห็นไหม
ตัวใหญ่มากอะเทียบกับมือ
เทียบกับมือพิมพ์ดิอุ้ยมือพิมพ์เล็กกว่าหัวเขาอีกอ่ะ
เพราะนั้นวันนี้เรากินไซส์
ไซส์เล็กกว่านี้
เล็ก
เล็กกว่านี้หน่อยมันแพงไป
<laughs> อันนี้แพงไปเนาะ
มันแพงไป มีกุ้งแม่น้ำจัมโบ้นะคะอันนี้1,300โลละ1,300ตัวใหญ่มากอันนี้เทียบกับมือเราแล้วก็อันนี้โลละ1,500ก็คือใหญ่มาก ก็คือตกอันนี้2ตัวโล ถ้า1,300ก็3ตัวโล1,300 1,200อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบอันนี้กุ้งเล็กโลละ260แล้วก็นอกจากกุ้งแม่น้ำเนี่ยนะคะก็เขาก็จะมีเป็นกุ้งก้ามกรามแล้วก็มีปูม้ามีหมึก มีหอยเชลล์ด้วยวันนี้เราสั่งเป็นปูผัดผงกะหรี่นะปูม้าผัดผงกะหรี่ก็จะมีแบบแกะเนื้อก็มี500ถ้าปูม้านี่คือ550คือต่อโลหรือเปล่าไม่แน่ใจปลาหมึก แล้วก็หอยเชลล์ปลาก็สั่งไปมีหอยหวาน หมึกกระดอง หอยหวาน250หมึกกระดอง350หอยแครง380แมงภู่120ถ้านางรมที่ขายเป็นตัวตัวละ80ค่ะ นี่เขามีแบบว่าเผาแล้วก็ใส่กล่องขายด้วย อย่างนี้ก็คือเป็นกล่องตัวโตหน่อยก็กล่องละ250ถ้าตัวจิ๋วหน่อยก็กล่องละ100นะคะ แล้วก็มีปลาเผาด้วย หอมมาก โอเค ประมาณนี้เราก็สั่งไปหลายอย่างแล้ว เดี๋ยวไปกินกัน ฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดเมื่อกี้พาไปดูหน้าร้านมาแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็
ร้านนี้คนเยอะนะ
ว้าวเยอะมาก
คนเยอะคน
คนหน้า
แน่น
เยอะ
ร้าน
มากแน่นมาก
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบยังไม่เย็นเลยยังไม่ถึงมื้ออาหารประมาณแบบบ่าย 3-4 โมงอ่ะเขาก็จะมีนี่เป็นกุ้งเผา
3-4 โมง กุ้งอัญชัน
เมนูกุ้งอันจะอ๋อไม่ใช่อันนี้
อ๋อนึกว่านี่มันเป็นสีม่วงๆแบบนั้นนะคะ
เดี๋ยวกล้วยไม้ ไม่ใช่ กุ้งเผากุ้งเผาเดี๋ยววางตรงไหนดีอะ
คือร้านนี้มีแต่กุ้งไซส์ใหญ่นะ
ใช่กุ้งกุ้งถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำนะ
สองตัวโล
ช่วยเปิดอย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่มีโลละ1,200 1,300 1,500ส่วนไอ้กุ้งเล็กๆเนี่ยก็จะมีแบบ200กว่าอะไรอย่างงี้ก็มีเป็นตัวเล็ก
อ๋อมี200 300มีหลายละไซส์เลย
ใช่ แล้วเขามีเผาขายหน้าร้านด้วยนะเป็นถาดๆแบบเดินมาซื้อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้อะไรมองไม่เห็นเลยค่ะ
มาเดี๋ยวอ่านให้มีอาหารทะเลนะคะก็จะมีปูม้ากิโลละ500
ปูอ่ะ อันนี้มี
600นะคะแล้วก็มีหมึกย่างกิโลละ380แล้วก็มีหอยนางรมสุราษฎร์ธานีตัวละ80
หอย
บาทนะคะ
เมื่อกี้พาไปดูหน้าร้านมาละ
เด็ก เด็กจิ๋วรู้ไหมว่าถึงเขียนว่าหอยสุราษฎร์ธานี
ทั้งที่นี่มันอยุธยา
อืม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะใช่ไหมคะ
เพราะหอยสุราษฎร์เขาจะไซส์ใหญ่ เขาจะดังรสแบบ
คำขวัญประจำสุราษฎร์ไง เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหลมธรรมะหอยหวานหอยแครง
หอยหวานหอยแครงแมงดาทะเลโอ้ยที่เราเคยไปปล่อยใช่ไหมคะ
จะ
ปูม้าผัดผงกะหรี่อะไรอย่างนี้ปลาหมึกผัดผงกะหรี่กุ้งผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์หอยลายผัดใบโหระพาฉู่ฉี่ปลาต่างๆหมึกกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
นี่ฉู่ฉี่น่าสนใจ
มีข้าวสวยมาแล้วนะคะนี่แล้วก็อันนี้เป็นหอยเชลล์ผัดชานี่มีรูปน่ากินนะมีห่อหมกทะเลในลูกมะพร้าวอ่อนนะคะแล้วก็มีปลาหมึกผัดไข่เค็มนี่ต้มยำโป๊ะแตก ชื่อตลกนะ
<laughs> ไม่แตกหรอกนะ
ไม่ตลกลูก
ต้มยำทะเลรวมต้มยำปลาคังอะไรอย่างนี้คืออะไรคะ
อุ้ย
อุ้ย
ปลาคัง
ตาชอบปลาคัง
ปลาชนิดหนึ่งเป็นปลาแบบปลาแม่น้ำเนาะ
อร่อยดีไงลูก
ปลาคัง
ปลาคัง
ปลาชื่อคัง
อ๋อคัง
ไม่ใช่คางคัง
คังไม่ใช่คาง
โอ้โหเล่นมุกตั้งนานโอเคเมนูประมาณนี้
ก็ประมาณนี้คือเป็นร้านซีฟู้ดแบบเต็มรูปแบบเลย
แล้วก็มีปลาทอดอะไรอย่างนี้
เนี่ยนี่แม่สั่งอันนี้ไป
อีกแล้วเหรอ
ทอดมันปลากรายอีกแล้ว
แล้วก็ปีกไก่ทอดเกลือเราสั่งแล้ว
พี่เกด
ฮะ
รู้ไหมว่าวันนี้น้องพิมสั่งอะไรข้าวไข่เจียว <laughs> ปีกไก่ทอด
พูดจริง
จริง เพราะว่า
ราคาเป็นไงคะ
ราคาอ๋ออย่างทอดมันปลากรายใช่ป่ะเมื่อกี้เท่าไหร่นะอ่ะหาซิทอดมันปลากราย
โอเคเลยเนาะ 180
180การสั่งข้าวผัดปูจานเล็กด้วยนะคะข้าวผัดปูเนี่ยจะจานละ80 บาท
ปกติเด็กจิ๋วไม่กินข้าวผัดปูเพราะว่าไม่ชอบแบบ texture ของเนื้อปูที่มันปนอยู่กับข้าวแต่วันนี้จะมาลองกินดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
ตอนเล็กๆก็จำได้เขา bad impression เพราะว่าสั่งข้าวผัดปูที่แถวตลาดหรืออะไรมามันจะมีเขาเรียกอะไรปูอ่ะที่มันแข็งๆอยู่ในตรงกลางปูอ่ะเป็นเหมือนกระ
อ๋ออ๋อนั่นหนูไม่ชอบ
ดองมัน แล้วเขาชอบกินแล้วมันโดนอ่ะแล้วเขาก็เลยแบบไม่อยากกินอะไรเงี้ย
หนูไม่ชอบปูหลังจากนั้นอ๋อ
เอามาแล้วค่ะมาแล้ว
จะชิมปีกไก่ทอดก่อนอย่างแรกเลยนะคะ
จิ้มหน่อย
มาอยุธยากินอะไรกินไก่ทอด
เฮ้ย หมอยุยากินปีกไก่ทอดไม่แต่ปีกไก่ทอดน่ากินมากเลยมัน
อยู่กรุงเทพก็กิน
ลักษณะกายภาพเป็นไงฮะ
ดูดีลุกก่อนนะลุกกูดนะแต่รสชาติยังไม่
ดูดีจริงนะ สีสวย เป็นสีที่สวย
ทอดมาดูกรอบดูกรอบ
ไม่นึกถึงที่ป้อนจระเข้เมื่อกี้เลยอ่ะ
เนาะ
อร่อย อร่อยเลยอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยเลยอร่อยมาก
กี่คะแนนครับ
10
10เลยเหรอ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อ๋อมีความกรอบมาก
ป้าอยากกินเลยเพราะว่า
เดี๋ยวนะ
ไม่
ป้ากินแล้วไม่รู้คุณค่า
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่ามาแย่งถ้าไม่ชอบอย่ามาแย่งใช่ไหม
เออถ้าไม่ชอบอย่ามาแย่งขอร้อง
ไม่แล้วมันแบบไอ้นี่เนื้อไก่มันมีมันหมักดี
ไม่แบบป้ากินไก่ไม่ว่าจะอร่อยไม่อร่อยป้าก็บอกมันไก่ทอดเหมือนกัน
ใช่เขาไม่ได้เป็นคนชอบกินใช่ปะ
อืม กรอบนอกนุ่มในชุ่มฉ่ำไม่แห้ง
เออเอออร่อยมาก
ใช่อร่อยมาก
อร่อยยกให้
มานี่
เพราะแม่ชอบมากกว่า
หวานกันเหลือเกิน
หอยเชลล์อะไรนะอันเนี้ยเขาเรียกย่างเนยเห
ย่างเนย
ไหน
รอ
ราคา250ไอ้ย280มั้งแต่ว่าได้เยอะนะเยอะไหม
อุ้ย
อร่อยไหม
หอมเนยมาก
หอมเนยแต่เราว่ามันจืดอ่ะ
จืดไปหน่อย
จืดมาก
นั่นเนี่ยซีฟู้ดนะจ๊ะ
อ๋อ
เออเราต้องจิ้มน้ำจิ้มมั้ง
ไม่ใช่แต่เกี๊ยวต้องกินแบบนี้จ้ะนี่
หนอราดมันเยอะน้องบิมจิ้มไม่
โหเยอะเกินหนูจิ้มนิดเดียวอ่ะ
ต้องแบบนี้เลยจ้า
ได้หรอกเยอะมากเนาะ
เป็นไงคะ อร่อยนะ
perfect
จริงเหรอ อร่อยกว่าที่ญี่ปุ่นไหมคะ
เฮ้ย
ไม่
จำที่ญี่ปุ่นได้อันนั้นประทับใจสุดแล้ว
ตัวใหญ่มาก
นั้นหอยเชลล์ฮอกไกโดลูก
หอยเชลล์ฮอกไกโด
แต่นี่ก็ถือว่ารสชาติดีนะอร่อย ถามว่าฝีมือแม่ครัวโอเคนะ
แต่หนูว่า
ปีกไก่ทอดอร่อยมากนี่เราคาดหวัง
ทำไมพูดว่าแม่ครัวเขาอาจจะเป็นพ่อครัวก็ได้นะคะ
เออขอโทษ
กับทอดมันปลากายเลยนะ
เหรอ
ต้องดีแน่ๆเลยมาแล้วมาแล้ว กรี๊ด เอาวางตรงไหนคะ
โอ้กายภาพเป็นไงคุณแม่
ใหญ่มากอ่ะใหญ่ไปอ่ะอย่างเงี้ยดูแบบหนาไป เราชอบบางๆแต่ว่าไม่รู้เดี๋ยวต้องลองชิมดูก่อน
อ้าว กาย
อ่ะมาชิมนี่กว่าคุณแม่
อะไร
ปูแบบผงกะหรี่ หน้าตาผ่านนะหน้าตาผ่าน
กินไม้ตกแล้วมีใบดอกอัญชัน
ไม่ใช่อันนี้กล้วยไม้
กล้วยไม้
อ้าว
นอกอันฉันเอาเห็นเป็นสีม่วงอะเหรอ
อืมอร่อย
เหรอ
แม่ชิมเร็ว
เราเดี๋ยว เก็บการไกลก่อน
จิ๋วชิมเร็วอร่อย รสชาติดี
ปกติหนูไม่ชอบกะหรี่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าอันนี้จะลองดู
เหรอ 20 30
อะไรนะหมายถึงอะไรเราไม่ชอบเท่าไหร่เอาชิมรสชาติก่อนนะอันนี้ไข่
อร่อยนะ
อร่อย แล้วมันแกะยากแล้วขอ
อืมง่ายค่ะ
ตรงไหนที่มันดูแกะง่าย แต่มันดูหนานะเราอยากได้บ้างวันนี้ วันนั้นกินร้าน
อย่างแรกเลยเหนียวไหมเหนียวไหมไม่เหนียว
เออไม่มากเดี๋ยวต้องลองชิมดูก่อน
น้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มดูดี ร้อนไหมเดี๋ยวก่อนเป่าก่อน อืม อร่อยนะ
ร้อน
บรรยายที่เป็นยังไง
เหนียวหนึบ
เขาก็
ร้อน
ทอดมันปลากายอร่อยมากคือไว้ตอนหั่นนะมันวันก่อนที่เราไปกินอ่ะมันจะหั่นยากๆมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งใช่ป่ะแต่เนี้ยคือหั่นง่ายเห็นป่ะหั่นง่าย
ก็ไม่ เหนียวไม่ดีสิ
ดีแต่พอกินไปแล้วหนึบเลย
อ้าวเหรอ
ใช่ลองกินดูมันหนึบเลยแล้วรสชาติดีแล้วแบบของวันนั้นน่ะที่ไปกินมันหนึบแล้วจริงแต่ว่ามันอ่ะมันจืดใช่ไหมแต่อันเนี้ยไม่จืดรสชาติดีอร่อยมาก
รสชาติดีพริกแกงเยอะ
อร่อยมาก
ไหนลอง
เอานิดเดียวอ่ะ วุ้นจิ้มแบบน้อยมาก เพราะมันปลากายนะมันต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะ
อืม
อร่อยไหมเหนียวหนึบนะไม่แป้ง
เหนียวมาก
อืม
เดี๋ยวป้าชิมให้
แต่มันเผ็ดอะ
อืมมันมีพริกแกงอยู่ข้างในตัวข้างใน
อ๋อน้ำจิ้มดีเพราะว่าเขาใส่หอมด้วยคุณแม่
อืม น้ำจิ้มอร่อยมาก
อืมอร่อยนะ
อร่อย คือเราอะจำได้ว่าเคยไปกิน วัดอะไรเชิงเลนวัดเลนบางเลนหรืออะไรอะแล้วมันมีอู้มาแล้ว
เออกุ้ง มันกุ้งใช่ไหมคะ
ใช่มันที่หัวมัน
ต้องเอามาคลุกกับข้าวกิน
ใช่คลุกกับเนื้อเลยอ๋อคลุกข้าวโอเคถูกต้อง
อ๋อคลุกกับข้าวนี่กินเป็นนะ
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึง
ค่ะ
ทำเป็นยังไงอ่ะ
ดูใน TikTok บ่อยค่ะแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงอย่างนี้ คลุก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 
ถูกต้องเลย
แต่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดเดียวเพราะกลัวมันเผ็ดค่ะ
อืมอืมหยดหยดพอ
น่ากินมาก หอมมากเลยนะคะ
นี่ลองลุ้นอยู่เป็นไง
อืม อร่อยมาก
ชิมเลยนะ
ฟิน มา
แล้วเนื้อเป็นไงเนื้อ
ครึ่งหนึ่งเนื้อเป็นไง
โอ้ยเนื้อแน่นมากเนื้อเยอะมาก
ดูเนื้อใหญ่แบบเนื้ออ้วนมากอะ
นี่เขาบอกตัวประมาณสี่
สี่ขีดสี่ขีดก็ประมาณกี่บาทสี่ขีดโลละ 1,300
ขีดนะ ก็ประมาณ500 ตัวละ500คุ้มไหมเด็กจิ๋ว
คุ้มไหมแต่ว่าตัวใหญ่มากนะ
โอ้ก็แพงอยู่นะคะ
แพง แต่มาถึงนี่แล้วต้องลอง
มา จิ้มน้ำจิ้มนิดเดียวอุ้ยเยอะเกิน อืม
อร่อยไหม
เนื้อมันมีความแบบ อย่างนี้มากเลยอ่ะ
สดไหม
หนึบหนึบหนึบ
อย่างเงี้ยแบบปกติกินไปแล้วมันจะเหลวๆแหลกๆไปเลยแต่นี้มันอร่อยอ่ะ
เขาเรียกว่าสู้ฟันเด้งสู้ฟันใช่ไหม
เหรอ
อร่อยมากมันเด้งๆอร่อยมากค่ะ เด้งที่มันไม่ปลอมอ่ะ
อร่อยกว่ากุ้งที่เคยกินมาก่อนไหม
อร่อยกว่า
เหรอ
บางทีไปกินกุ้งแม่น้ำ
มันไม่ใช่เนื้อแข็งๆธรรมดาแล้วมันก็ไม่ใช่เนื้อที่เละไปเลยอ่ะ อันนี้มันคือมันพอดีอร่อยอยู่เลยค่ะ
ที่หนูไปกินกุ้งแม่น้ำที่วิสลอมอ่ะมันจะไม่เหมือนแบบนี้ใช่ไหม อุ้ยคนละแบบเลยเนาะ
น้ำหก คนละแบบเลยอะค่ะ
ถ้าชอบกินอะไรจิ๋ว
โอเคค่ะอ้าวป้ายังไม่ได้กินเลย
นี่
ไม่เป็นไรยกให้
ไม่ได้นะ
ดึงดึงดึง
เฮ้ยแต่กุ้งเขาติดมากเลยนะเนี่ย
อืม มา มาเว้ย
โอ้ จิ๋วหนูเกลียดกุ้งกระเด็น
ฮะ
เห็นไหมเข้าหน้าปลาเลยเห็นไหมใต้ลูกตา
ใส่หน้าป๊า
เฮ้ยเดี๋ยวเอามาถ่ายกัน เนี่ยเอามา ป้าเช็ดสิคะ
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
เขี่ยกุ้งกระเด็นเข้าตาเขาด้วยค่ะ
กุ้งดีมากดีแบบเหมือนดีที่สุดที่เคยกินมาเลย
ใช่ใช่
ดีที่สุดวันนั้นเรากินที่ไหนนะ
ที่นนท์
ล่าสุด
ป้าหนูแบ่งให้ป้านิดนึงมันเยอะเกินอ่ะ
อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า
ตัดมาเลยลูก
อันนี้แบบ โคตรดีกว่า
นี่ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มัน
อร่อยหรือหวานกว่าหรือ
texture ดีมาก มันแบบมันไม่เหนียวอ่ะแล้วก็ เด้งสู้ฟันรสชาติแบบมีความหอมหวานแบบดีมากอ่ะแล้วน้ำจิ้มเขาอร่อยนะ
หวานไปเลยลูก
คือเนื้อเยอะมากนะ
นี่เมนูสุดท้ายก็คือ
หืม
ทอดมันเอ้า
ฮะ
แม่พูดผิด
นี่คืออะไรนะ
ปลาหมึกชุบแป้งทอด
อ๋อ
โอ้เมนูโปรดเจียวเหมือนกัน
ทำไมมันดูไม่เหมือนที่เคยเห็นมาเลยอะคะ
เฮ้ยเหมือนมา
แป้งหนาไง
เป็นแบบแป้งหนา โห
ร้อนนะ
มาก
เนี่ยหนูลองก่อน
เกือบแล้วเนี่ยดีนะ ถ้าเข้าไปทั้งหมดนี่ <laughs> ตายแน่ร้อน
แล้วสั่งอย่างหนึ่งคือข้าวผัดปู
อืม แล้วข้าวผัดปูเขาทำเป็นเหลี่ยมๆเป็นไงคะข้าวผัดปู
อ่ะ ข้าวผัดปูอร่อยมากเขามาใส่มันปู
ฮะ
ลองกินดูไม่เหมือนที่อื่นลองกินเลยข้าวผัดปูอร่อยมากปลาชอบ
จริงเหรอคะ
ปะ
ก็เหมือนข้าวผัดปูทั่วๆไปนะคะ
มันมีมันปูด้วยไม่เหมือน
อืม
จริงเหรอ
อร่อยจริง
อ๋อใช่มันมีมัน
หนูไม่รู้แบบ
หอม หอมมากเฮ้ยหอมมากอร่อย
แต่นี้ปลาให้10เลยปลาชอบ
เฮ้อ
อร่อยมากอร่อยมาก
จริง
แม่ก็ให้แม่ชอบ
หนูไม่ค่อยชอบ texture เนื้อปูที่มันอยู่ในข้าวอะค่ะ
หรืออาจจะไม่ชอบแต่ว่าปลาว่าดีเลย
อร่อยมาก
รสชาติก็อร่อยเข้มข้นนะแค่เรารสชาติเป็นไงครับ
คือรสชาติก็คือ ไม่ได้เค็มมากนะแต่ว่ารสชาติกำลังดีอ่ะเรียกรสชาติอร่อยแล้วมันมีความหอม ไอเนี่ยมันปูเหรอหอมมัน แต่ว่าอันนี้เฉยๆ
แต่จะไม่มีกรรเชียงนะ
เอาไว้น้ำ
กรรเชียงคือปูก้อน <laughs> ไม่ใช่ไว้นะปูก้อนไงลูก อันนี้นะ มันตอนแรกเราเข้าใจว่าแป้งแห้งๆกรอบๆเคลือบๆไงอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นแป้งหนา เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เป็นไงครับ
ก็เฉยๆอ่ะอันเนี้ยก็โอเคอร่อยแต่ว่าไม่
ไม่กินได้ไหมให้แม่ เดี๋ยววันนี้อะไรอร่อยสุดนะ
ก็ต้องกุ้งเผาอยู่แล้ว
แล้วแม่
กุ้งอร่อยมากกุ้ง ข้าวผัด ต้มมาเอ้ยปีกไก่ก่อน
พี่ไก่
ปีกไก่
อันดับสอง
กุ้งปีกไก่ข้าวผัดทอดมัน
ขอสามดับจิ๋ว
กุ้งปีกไก่
เนาะ
หอย
ฮะ
กุ้งปีก
หอยนะ
อ๋อ
ไก่หอยเพราะว่าอย่างอื่นหนูไม่ได้กินนะคะ อันนี้ไม่ค่อยชอบ อันนี้ก็ไม่ค่อยชอบ
อิ่ม มีหิ้วกลับบ้านด้วยนะ เพราะว่ากินไม่หมดก็
อิ่มอร่อยมากอิ่มแบบอิ่มเลยอะอิ่มอร่อย
ที่ recommend อันดับหนึ่งกุ้ง
ไก่อ๋อ
สองไก่ทอด
ไก่ทอดอร่อยจริงๆ
เออใช่แล้วอะไรอีกนะ
แต่กุ้งคือก็ต้องกินอยู่แล้วไงแต่ว่า recommend คือไก่ทอดอะไรอย่าง
เออ ไก่ทอด
คงไม่มีใครมากินไก่ทอดที่นี่หรอกจิ๋ว
เงี้ย
ไม่แต่มันอร่อยจริงๆนะเออเป็นไก่ทอดที่อร่อยเชื่อเรา
อร่อยจริงๆ ก็คือถ้ามาร้านนี้ต้องสั่งไก่ทอดเราอย่างนี้แล้วกัน
วันนี้ เออใช่
เอาว่าทุกร้านก็สั่งไก่ทอดหมดเลย
ก็จริงนะ
ราคาเป็นไงคะ
ราคาทั้งหมดวันนี้ค่าเสียหาย 1,745 บาท
โห
ไม่ได้ถูกเนี่ย
อ๋อ
หาร3หัวละ500 6เกือบ 600 บาทอ่ะ3คนไง
ผ่านเพื่ออะไรอ่ะ
ก็คือเป็นร้านที่มากับเพื่อนเราจะไม่กินเพราะมันแพง
ไม่เป็นแผงที่กุ้งทั้งกุ้งแหละกุ้งแม่น้ำเป็นราคาสูงกุ้งแม่น้ำเนี่ยราคา
อ่าใช่ใช่ คิดดูมัน 1,700ใช่ไหมกุ้งตัวเดียวก็1,200แล้วอะ
ไม่ใช่กุ้งตัวหนึ่ง 500 ลูก
ไม่ใช่ กุ้งตัว 480 480ค่ะ
อ้าว แล้วไหนเขาบอกโลละ1,200
ก็เรากินไม่ถึงโลไงเรากินแค่ตัวเดียว
ตัวหนึ่งไม่ถึงครึ่งโลไงลูก
อ๋อ
480 บาทค่ะปีกไก่ทอดเกลือที่อร่อยมาก150 บาท หอยเชลล์280ทอดมันปลากาย180กุ้ง480นะคะ 0.4 โลแล้วก็หมึกชุบแป้งทอด200อันนี้ไม่ชอบไม่อร่อย
แม่
ปูม้าผัดผงกะหรี่300ข้าวผัด80นะคะแล้วก็มีน้ำแข็งอะไรน้ำเปล่าอะไรข้าวสวยก็รวมทั้งหมด 1,745 บาทวันนี้น้องพิมซื้ออะไรเอ่ย
มัชเมลโล่แบบกรอบ
แบบอ๋อแบบกรอบเออแบบแข็ง
กรอบ มัชเมลโล่แข็งกรอบ
เออเอาไหม
เอาค่ะ
แล้วไอ้ผักเอาไหม หนูชอบกินผักกรอบ
ไม่เอาก็ได้
มันไปโลเท่าไหร่ครับ
เอาไงเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ให้ได้เห็นก็ต้องอยากกินฟักถึงไหน
อ๋อ คืออะไรอ่ะ
อ๋อมันเป็นดังใน TikTok อ่ะทุกคนต้องรู้จักอ่ะเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ให้ได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
เพลงเหรอ เยลลี่มันดูแฉะลูก อะไรอ่ะ มันแฉะ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ดังมาก
เยลลี่เป็นเพลงที่เขาแต่งขึ้นมา
เขาตั้งแต่งเพลงโปรโมทเยลลี่ไงคะเยลลี่ยึดเมือง
ไม่เขาดูในดิบ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์เคยได้ยินไหมคะ
สุรินทร์ ดังมากเต็ม TikTok เลยทุกคน
นี่หนูชอบกินอีแบบนี้นี่ไอสตรอเบอรี่กรอบแบบเนี้ย
หนูไม่ชอบแล้วค่ะ
หนูไม่ชอบแล้ว
โอ้ที่บ้านยังเหลือเยอะเลย
เอาไหมเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ เฮ้ยมีรสด้วยรสบลูเบอรี่ชาไทย
ชุดเล็กค่ะ1ชุดค่ะ
อันนี้ก็จะมีอาลัววุ้นกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีบ้าบินมีขนมต่างๆมีขนมหลอกเด็กแล้วก็มีเนี่ยโรตีเหมือนกันเลย ร้านบางมันเหมือนกัน
เอาเหรอแล้วเขารับมา
แล้วก็อันนี้ร้านถั่วบางหมัด อะไรนะอ๋อนี่ก็คือชื่อขนุน
ตลาด ไหนน่ะ
อ๋อน้อยนา
นี่อะไรอ่ะ
เจี๊ยบตัดยางเราทำไมอ่ะ
ฮะ
เจี๊ยบตัดยางเราทำไม
ไหน อ๋อนี่น่าโถ
เงี้ยวนา
อ๋อนี่หมูหวานหมูแผ่นอะไรพวกนี้
หมูหวานหมูแดดเดียวหมูฝอยนะคะปลาร้าสับกุ้งสดแล้วก็มีอโรตีสมัยอีกแล้วบางหมัด
นี่เขาทำจิบเขาเห็นเขาทำนะนก
เคยเห็นใน TikTok บ่อยมาก
เหรอเนี่ย เราเอาแป้งแปะลงไปบนเตา ดูง่ายไหม
จริงๆมันน่าจะยากมาก แต่เขาทำเร็วมากเลยนะแบบแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วอะวันนี้อิ่มอร่อยมากนะคะ เราจะปิดคลิปหรือยังคะ
จะไปต่อไหมหรือว่าจะกลับบ้านเลย
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะ ไปต่อก็ได้นะจริง
อ่ะไป
ทาดาโอ้โหแสงจ้ามากโอเค คือตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะกลับบ้านแล้ว คือตอนแรกเนี่ย เราจะมาแวะคาเฟ่ที่วัดชัยวัฒนาราม คือเด็กจิ๋วเคยมากับโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็เลยจะมาแวะถ่ายรูปที่คาเฟ่แต่เขาทำอะไรคะแม่
เขาตรงเจดีย์วัดชัยวัฒนารามมันจะมีอยู่อันหนึ่งที่ด้านหน้าเลยอ่ะเขากำลังบูรณะอยู่
ถูกต้องแล้วมันเลยถ่ายรูปอะไรไม่ได้เลย
แล้วก็เอาไม้
แล้วมันอยู่ติดกับคาเฟ่
มา
คือจะแบบ
กั้น
กะจะซื้อไอติมมาถ่ายรูปก็ไม่ได้ เพราะว่ามันติดแบบเต็มๆแล้วมันไม่สวยอะทุกคน
เอาไว้
ตอนนี้เราก็เลยจะกลับบ้านแล้วนะคะ
กลับละ
โอเคนะคะทุกคนงั้นก็ลากันไปก่อนนะคะกับ half day trip กับการไปเที่ยวอยุธยาของเด็กจิ๋วนั่นเองนะคะ เป็น half day trip ที่แบบว่าเที่ยวคุ้มมากเหมือนกันนะคะ
เที่ยวอยุธยาแบบไม่ซ้ำใคร
ไปหลายที่มากเที่ยวอยุธยาแบบไม่ซ้ำใครแบบว่าเก๋ๆเลยไปป้อนอาหารสัตว์ ไปกินของอร่อยๆแบบว่าไม่ได้ไปวัดอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนก็ อร่อยมาก ถ้าใครอยากมาตามนะคะ ก็สามารถมาตามได้นะคะ ที่อยุธยานั่นเองนะคะทุกคน ต้องมากินกุ้งเผานะคะ กุ้งเผาอยุธยาอร่อยสมคำร่ำลือจริงๆนะคะทุกคนงั้นก็ลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ยาวไป